สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายหอยคัน Channel นะครับผม คลิปนี้อยู่กับคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับผม ตัวล่าสุดครับ ไถหน้าครับไถหูหน้าหญ้าหกหกครับผม กับน้ำเป็นขี้ตมดินเนืดๆนิดนึงนะครับผม นี่มาแบบนิ่มๆครับ รอบเครื่องพันสี่พันห้านะครับ หรืออาจจะบ่ฮอดนะครับไถด้วยเกียร์กระต่ายสองครับผมอ่าเสริมแต่งด้วยท่อได้สีมาครับ พร้อมกับเสียงนกหวีดครับผม บวกกับพันสองสี่หกเฮฟวี่พัดบ่ตัวนี้อ่าเฮฟวี่พัดครับผมสองสี่หก เอฟ เฮฟวี่พัดนะครับไผว่าผานหกไถบลมหญ้ามาเบิ่งครับ มันอยู่กับผู้ไถครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันครับ ว่ามันเป็นจริงคือจังเขาเจ้าว่าบ่อ่าแต่ผมว่ามันก็อยู่กับผู้ไถแหละครับพี่น้องอืมแต่ว่ามันก็อาจสิบ่ไถเลิกทำผานหาครับ แต่ว่าคันไถรอบสองนี่ยกให้เพิ่นเลยนะครับผานหกเป็นพระเอกครับผมซอยดินก้อนน้อยครับบ่ต้องปั้นเลยก็ได้ครับผมสำหรับความคิดของผมนะ <laughs> พี่น้องว่าจังไดคอมเมนต์มาครับตัวนี้หาศูนย์หนึ่งแปดครับผมสี่สูบนะครับผมก่อนสิมาเป็นตัวหาสองหนึ่งหาสองสองแปดครับผมตัวนี้อ่าตัวนี้เพิ่นก็ได้ตั้งผานตั้งหยังกันเรียบร้อยแล้วครับก็ถือว่าพอได้ครับพอได้นะครับผมก็ก็กบดีอยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้กลับล้อมาเรียบร้อยครับอืมไถแบบนิ่มๆคันไถแห้งนี่ก้อนขี้ไถมันสิปีนกายครับ มันก็อยู่กับดุลพินิจของคนขับนะครับผมหรือว่าโชเฟอร์นะครับผม ตัวนี้รอบเครื่องอาจสิบ่ฮอดพันห้าครับ นิ่มๆครับผมน่าจะประมาณพันสองพันสามนี่แหละครับ มีตุ๊กตามิชลินห้อยอยู่กระจกตัวหนึ่งครับ สีเขียวนะครับผม ตัวนี้สเปคผมก็ยังบ่ทันได้ แน่ใจปานใดนะครับผม ขนาดยางก็ ที่เป็น เท่าใดนี่ แปดขีดสิบแปดบ่เหรอ นะครับถ้าผมจำบ่ผิด ครับผม ถ้าบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี อีกที่หนึ่งครับ เอาเบิ่งการเฮ็ดงานกันต่อครับผม กับ คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี กับผาน สองสี่หก เอฟ Heavy Plus ครับผม ไปแบบเนิบๆครับเนิบๆ คันผานหานี่ก็อาจจะได้เป็นดินก้อนใหญ่นะครับ ตัวนี้นี่พอดีผมว่า พอดีอยู่ดอกครับ มันก็กบดีอยู่ได้ล่ะหั่นเด้ ครับ ตัวนี้น่าจะไถหาข้อเลยครับไถหาข้อดำเลย อยากลงไปยางไทยใกล้ๆอยู่ครับแต่ว่าอันขี้ตม <laughs> ขี้ตมครับผม ยืนเบิ่งจังซี่ละ นะครับ เสียงนี่เร้าใจขนาดครับเสียงหวีด วีดวีดเร้าใจขนาดครับ มาแบบเนิบๆครับ ทำงานด้วยเกียร์ กระต่ายสองนะครับผม โอ้ถือว่า ยังใหม่อยู่นะครับ รอเราเอาการครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นน้องตัวหาสองสองแปดครับ
คุณคุณ
เอาครับเรามาเบิ่งกันว่า หน้าไฮ่นี่เพิ่นสิใช้เวลาประมาณจักนาทีครับผมในการไถ อันนี้หญ้ายาวๆนี่ครับหญ้าหกๆนี่ครับผม แต่ว่านี่ก็ดีนะครับนี่ไถหมกไว้เป็นปุ๋ยเบิดแล้วครับผม พี่น้อง แทงมุมครับแทงมุม เก็บแจให้เรียบร้อยครับ เอาแบบบ่ต้องขุดเลย กลับมาดึงแจนี่ครับบาดนี้ ตัวนี้ก็ไถอยู่ตีนบ้านนะครับ ไถหน้าตีนบ้านครับผม โอ้ ม่วนรถดีอยู่นะครับผม ถือว่าโอเคการตั้งผานนะครับ เก็บมุมประมาณสามรอบนะครับ หรือพี่น้องเก็บประมาณจักรอบครับผม คอมเมนต์มาได้ครับ โอ้ เก็บสี่พุ่นตัวนี้ มาแบบนิ่มๆครับ เอา เอางานแบบเนียนๆเพิ่นว่านะครับ บ่แบบแล่นแบบจวดจ๊าดปานใดครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งการเก็บมุมนะครับ ผานขนานกับคะน้า ใส่เกียร์เดินหน้าไป เนี่ยครับ กบดีอยู่เลยล่ะครับผานหกก็ได้นั่นเอง นะครับเบิ่งห้อยไถครับ มันอยู่กับ การตั้งผานหรือเปล่านะครับผม ความคิดส่วนตัวผมนะ นั่นเองมันก็กบดีอยู่เลยล่ะ แต่คือว่าล่ะครับบางที่ก็ อยากได้เลิกๆแน่ก็อาศัยเป็นผานหาครับผม นี่ครับ อีกรอบนึงครับ จวด เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณและ สวัสดีครับ